สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมโบราณ ซึ่งสมัยนี้ก็ยังพอหาทานได้นะคะ นั่นก็คือนางเล็ด หรือบางคนอาจจะเรียกว่าข้าวแต๋นนะคะ นางเล็ดเนี่ยเราคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นขนมโบราณได้นะคะ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยญาติของเราทำขนมนี้ขายค่ะ เวลาเราไปบ้านของเขานะคะ เราจะเห็นข้าวเหนียวเนี่ยใส่กระด้งตากเต็มนอกชานเลยค่ะ เราก็นึกว่าขนมชนิดนี้คงทำยาก เพราะว่าที่บ้านเราไม่เคยทำให้ทานเลยค่ะ จนมาอยู่ไกลบ้านค่ะ อยากทาน หาซื้อทานก็ไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาศึกษาวิธีการปรากฏว่าง่ายมากค่ะ เพียงแต่ว่าหลายขั้นตอนแค่นั้นเอง มาค่ะ มาทำขนมนางเล็ด หรือข้าวแต๋นกันค่ะ นึ่งข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะ ส่วนผสมประกอบด้วยข้าวเหนียว1ถ้วยค่ะ น้ำประมาณเกินครึ่งถ้วยนะคะ อันนี้ต้องลองดูนะคะ เวลาที่เราใส่นะคะ ให้น้ำพอปริ่มๆแค่นั้นเองค่ะ ส่วนที่จะทำให้ตัวนางเล็ดมีรสชาตินะคะ ก็ประกอบด้วยน้ำตาลทราย1 ใน 4 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ1 ใน 8 ช้อนชาค่ะ น้ำ 60 มิล หรือประมาณ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมสำหรับราดหน้านะคะ น้ำตาลปึกค่ะ 125 กรัม ถึง 150 กรัมนะคะ น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ ล้างข้าวเหนียวให้สะอาดนะคะ ล้างสัก 2-3 น้ำค่ะ เทน้ำร้อน แช่ข้าวเหนียวไว้ 15 นาทีนะคะ ทำน้ำปรุงตัวข้าวเหนียวนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำตาลเกลือ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ พอละลายดีปิดไฟ พอครบ15 นาทีเทน้ำออกนะคะ เทข้าวเหนียวใส่ ชามที่จะเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เทน้ำ พอเปริ่มๆข้าวนะคะ ปิดฝาค่ะ นำเข้าไมโครเวฟนะคะประมาณไฟแรงสุดนะคะประมาณ5 นาทีค่ะ พอครบ5 นาทีนะคะ กลับข้าวเหนียวค่ะเอาข้างล่างขึ้นข้างบน ปิดฝาค่ะ นำเข้าไมโครเวฟไฟแรงสุดอีก2 นาทีนะคะ พอครบเวลานะคะ ก็เทน้ำปรุงรสใส่ลงไป คนค่ะ พอเข้ากันดีนะคะ พักไว้10 นาทีค่ะ ปูพลาสติกนะคะ หรือกระดาษรองอบ ในถาดที่เราจะนำไปตากนะคะเพื่อที่ว่าข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดถาดนะคะ วิธีทำข้าวเหนียวใส่พิมพ์นะคะ เอามือชุบน้ำหน่อยนะคะ หยิบข้าวเหนียวเกลี่ยให้เต็มพิมพ์นะคะ แต่อย่ากดนะคะ ข้าวเหนียวติดมือก็เอามือจิ้มน้ำหน่อย เสร็จแล้วก็ เกลี่ยข้าวเหนียวให้ทั่วๆพิมพ์ เสร็จแล้วก็ ขอออกจาก พิมพ์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นำไปตาก ตากแดดให้แห้งค่ะ ปิดฝากันแมลงหน่อยนะคะ อาจจะใช้เวลาถึง 2-3 วันนะคะ แล้วแต่แดดนะคะ นางเล็ดของเราก็แห้งแล้วค่ะ เทน้ำมันใส่หม้อนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนเอาขนมลงไปทอดค่ะ น้ำราดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เสร็จแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายข้นเหนียวนะคะ เราไม่ได้ใส่แบะแสเราไม่มีค่ะ เมื่อน้ำตาลข้นเหนียวดีแล้วนะคะ เป็นที่พอใจแล้ว ก็นำไปหยอดหน้าขนมนางเล็ดค่ะ ตักน้ำตาลนะคะ แล้วก็โรย ความหวานตามชอบนะคะ พอขนมเย็นตัวแล้วนะคะ เก็บใส่ถุง พลาสติกแล้วก็ผูก ให้แน่นหรือเก็บใส่กล่องที่มีฝาปิดนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานพอสมควรค่ะ ขนมนางเล็ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ถึงแม้ว่าจะไม่สวยนะคะ แต่ความอร่อยก็ใช้ได้ค่ะ เสียเวลาในการ ทำข้าวเหนียวตากแห้งหน่อยนะคะ ส่วนน้ำราดก็ง่ายๆค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ